สวัสดีครับพบกันนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ Epson L8050 หรือและ Epson L18050 ซึ่งเป็น A3 นะครับก็คือใช้หัวพิมพ์เดียวกันวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันได้เลยครับ นะครับก็อันนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้านำมาซ่อมนะครับไม่ได้ ซื้อที่ร้านนะครับแต่ว่ามานำให้เราแก้ไขให้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าหัวพิมพ์ตันนะครับแล้วล้างไม่ออกนะครับก็ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับตัวนี้ผมปิดร้านไว้นะครับจะได้ไม่ พาดพิงไปถึงร้านที่ซื้อมานั่นเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับในการเปลี่ยนหัวพิมพ์เนี่ยเราแนะนำให้ ล้างแท้งก่อนนะครับล้างแท้ง นะครับบางทีมันมีตะกอนมีหมึกจับนะครับเพราะว่าหมึกถ้ามันแห้งแล้วมันจะเป็นยางนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าหัวพิมพ์ค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับเราก็ ถอดตัวพวกนี้ออกนะครับแล้วก็เอาตัวแท้งไปล้างน้ำก่อนนะครับอันนี้ผมล้างไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็หมึกถ้ามีไม่เยอะก็แนะนำให้ทิ้งนะครับให้ทิ้งเลยเพราะว่าถ้าหัวมันตันเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่หมึกพวกนี้จะแข็งหรือมีตะกอนอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับขวดหมึกไม่กี่บาทนะครับไม่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยถ้ามันเกิดปัญหาจากตัวหมึกแข็งตัวหรือมีเศษอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้หัวพิมพ์เราตันเพราะฉะนั้นให้เราล้างระบบก่อนนะครับ ปกติแล้วตัว นี้มันจะมีตัวฝาครอบอยู่นะครับแต่ว่าลูกค้าซ่อมจากร้านเดิมแล้วไม่มี ตัวฝาครอบมานะครับฝาครอบจะเป็นอันนี้ตัวมาถ่ายดูหน่อย ถ้าฝาครอบตัวนี้ก็จะถอดด้วยการเปลี่ยนน็อตนะครับ2ตัวตัวนี้ กับตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะยกออกมาได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็เสียบเครื่องนะครับเพื่อจะให้หัวพิมพ์วิ่งไปทางโน้นเพื่อปลดล็อกหัวพิมพ์นะครับปกติแล้วมันจะขยับไม่ได้นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับตอนนี้ ผมเองก็เพิ่งเคยเปลี่ยนหัวเพราะว่าตั้งแต่ขายไปยังไม่มีลูกค้ามาเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวแรกที่เปลี่ยนแต่ว่าผมก็ซ้อมก่อนที่จะมาถ่ายคลิปแล้วนะครับก็คือล้างระบบแล้วนะครับไม่งั้น เวลาถอดแล้วเดี๋ยวตัวหมึกมันจะเลอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อวิ่งไปทางไหนทางหนึ่งนะครับเราก็เอาปลั๊กออกนะครับแล้วจากนั้นก็ถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ นี่2ตัวนี้นะครับเพื่อจะเอาตัวนี้ออกนะครับ หานะครับ ฝาหรืออะไรมาใส่หัวน็อตไว้นะครับ จะได้ไม่กิ้งนะครับและหาไม่เจอนั่นเองนะครับ แล้วเวลานั้นมันก็เราก็จะเห็นว่าน็อตมันเหลือนะครับถ้าเราประกอบ ไม่ครบนั่นเองนะครับนี่ครับเอาออกมาแล้วก็ยกตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนหัวไปยังช่องนั้นนะครับ อ๋อตัวนี้เมื่อกี้ที่มันดังเพราะว่า ตัวที่เป็นตัวข้อพลาสติกมันหลุดนะครับ เราก็ใส่เข้าไปใหม่ โจยหอบโจยหอบ แน่เสร็จนะครับใส่ตัวพลาสติกหลุดหลายอันเลย โจขยับไป มันจะเป็นเขี้ยวนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัว เหมือนคล้องกันอยู่ครับ ถ้ามันหลุดมันก็จะเสียงดัง เข้าไหมโตตาก็ไม่เห็นจะด้วย ได้เก็บน่าจะได้อยู่นะครับเข้าแล้วนะครับก็เริ่มมาตรงนี้นะครับแล้วก็ถอดไอ้ตัวพลาสติกดำที่ว่ากับเมื่อกี้นี้ออกนะครับจากนั้นก็ ถอดสปริงนะครับหรือถอดน็อตตัวนี้2ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตัวจะถอดอะไรก่อน
ถอดสปริง
นะก็เอาตัวล็อกนี้ขึ้นนะครับแล้วก็มันก็จะใกล้ขึ้นมาแล้วมันก็จะถอดง่ายขึ้น ถ้าเป็นที่เกี่ยวจะง่ายนะตัวนะ ก็นะครับก็ไม่ได้ ชำนาญเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้ใหม่มาก ครับประมาณนี้นะครับก็สปริงก็จะ เอาออกมาได้แบบนี้นะครับก็เก็บไว้นะครับ จากนั้นเราก็ถอดน็อต2ตัวนี้ออกนะครับมันจะมีสีดำอยู่ขวานะครับสีน้ำเงินอยู่ซ้าย ก็ถอดออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบครีม อาจจะต้องมีครีมนะครับแบบนี้อีกอันหนึ่งหรือจะอันเล็กๆก็ได้นะครับ ตัวนี้น่าจะน็อตเริ่มเกี่ยวไม่ค่อยดีนะครับ ตัวเวลาเราขันนะครับขันคืนนะครับก็อย่าขันแน่นมากนะครับเพราะว่าเบ้า ที่เป็นตัวเมียเนี่ยมันเป็นพลาสติกถ้าเราขันแรงเกินมันก็จะเสียนะครับเกลียวมันจะเสีย ทีนี้เราก็จะยกตัวชุดนี้ขึ้นมาได้แล้ว เอาตัวล็อกสายออกก่อนนะครับตัวนี้ ปื๊ดเนี่ยออกมาแบบนี้แล้วก็ดึงสายออกมา มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับเราก็จะเจอกับตัวตลับ มีสายเข้านะครับก็เลยกดหยุดไป ถึงขั้นตอนนี้เวลาไอตัวตลับรุ่นนี้ครับเวลาเราถอดออกมาเนี่ยครับมันจะ หมึกมันจะหกนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะทิชชู่ยัดไว้ก่อนนะครับหรือถ้าถอดครั้งแรกเนี่ยให้ดึงสายตัวนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยเพื่อให้หมึกในสายมันไหลกลับไปก่อนก็ได้นะครับหรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือเราจะถ้ามันตันไม่เยอะเนี่ยเราก็เอาหมึกในแท้งออกให้หมดเลยนะครับแล้วกดชาร์จหมึกนะครับหรือล้างหมึกอ่ะมันก็จะดึงหมึกในนี้ไปหมดมันก็จะไม่หกแล้วนะครับ ก็คือทำให้หมึกมันหมดจากระบบไปก่อนนะครับหรือเอาทิชชู่นะครับซับไว้แบบนี้ ให้เอาออกมาตัวหนึ่งก่อน ถ้าสีไหนมันดึงหมึกได้นะครับเราจะเห็นว่าหมึกในสายมันจะไม่มีขาวๆแบบนี้โจ สมมุติหัวดำไม่ตันใช่ไหมครับมันก็จะดึงหมึกในสายไปหมด เราก็ถ่ายเราก็ ถอดจากตัวตลับสีนั้นได้เลยนะครับ สมมุติว่านะครับสี ดำ ตัวนี้สีอะไร
ขาว
ขาวใช่เหรอ
ใช่
สมมติสีขาวไม่ตันนะครับ แล้วเวลาเราล้างแล้วมัน หมึกหมดนะครับเราก็ถอดสีขาวก่อนเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่หกนะครับ ส่วนสีอื่นตันมันก็คือมันจะมีหมึกค้างอยู่ในตลับอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันจะมีตัวน็อตล็อกตลับอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆไข นะครับ น็อตก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนตัวเหล็กออกมาด้านหน้าหน่อยหนึ่ง มันก็จะยกตลับออกมาได้นะครับแบบนี้ ตัวเหล็กมันจะมีตัวเดือย ถึงกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวล็อก เดือยตัวนี้จะล็อกกับตัวหัวพิมพ์อีกด้านหนึ่งนะครับเราดึงออกมาอย่างนี้เนี่ยดึงอย่างนี้ เดือยมันก็จะหดออกมาทำให้เราดึงตลับออกมาได้ก็ทำเหมือนกันทุกตลับเลยครับเนี่ยถ้ามันเราเพิ่งเอาออกหมึกมันก็จะท่วมตรงนี้เลย นะครับ หมึกก็ท่วมตรงนี้เลยถ้าเราจะทำตลับต่อไปเราก็เอาทิชชู่ซับๆไว้ก่อนนะครับแบบนี้ แล้วก็หงายไปอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ เอาออกไปให้หมดเลยนะครับ ก็จะง่ายหน่อยสะดวกนะไม่เกะกะเอาห้อยไว้ แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ถอดไปเลย เอ๊ะผมน่าจะทำตั้งนานแล้วนะโจ จากนั้นก็ถอดเลยครับไล่ถอดไปเลย ถ้าทำครั้งแรกให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับเผื่อใส่ไม่เหมือนเดิม อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำครั้งแรกนะครับก็ให้ถอดให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไม่มีเครื่องตัวอย่างดูอย่างที่ร้านถ้าลืมถ่ายก็จะมีเครื่องอื่นๆดูได้นะครับ นี่ไข สำคัญสุดก็คือตอนล้างนะครับตอนล้างตัวตลับและแท้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนไปทุกรุ่นนะครับเราควรจะล้างหมึกก่อนถ่ายหมึกเก่าอย่าเสียดายนะครับเพราะว่าหัวแพงอยู่นะครับ เนี่ยเราก็ดันมันจะมีโด ไอตัว ตลับเมื่อกี้ไปไหนแล้วโจ้ นะ
อยู่ใน ดูดิ
อ้าวติดอยู่ที่นี่นะครับ ก็นะครับก็ดันมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งมันก็ดังแก๊กมันก็จะหลุด จะดังแก๊ก นะครับเราก็ยกตลับออกมา ถ้ามันหกมันอะไรอย่างนี้เราก็เช็ดทำมันสะอาดนะครับ จากนั้นมันก็จะมีน็อตที่เป็นตัวล็อกหัวพิมพ์อยู่นะครับ1อยู่5 4ตัวนะครับก็คือ1 2 3 4แล้วก็ถอดออกมา น็อตทั้ง4ตัวจะเท่ากันหมดนะครับ โจหัวใหญ่จริงว่ะ โจไม่เหนือ น็อตตัวนี้มันจะเป็นหัวเล็กนะครับเราต้องใช้ไขควงอีกอันหนึ่ง ไขควงตัวนี้จะหัวแหลมกว่า เนี่ยก็จะขันได้นะครับอีกตัวนั้นมันจะเป็นแบบหัวตู้นะครับ2 HP อีกนี้เนี่ยจะเป็น1 HP นะขันนะครับ ระวังมันหกไปโดนสายแพนะครับเดี๋ยวมันจะช็อต ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเรายกตลับออกมันจะมีวาล์วนะครับมันจะไม่หก แต่ถ้ารุ่นนี้มันจะไม่มีวาล์ว เขาจะคาอยู่ไม่หลุดออกมานะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปเข้าที่บ่าแล้วก็หมุน เนี่ย ก็จะออกอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันจะผ่านการรื้อมาแล้วนะครับ ปกติไม่น่าจะติดไว้ก็คือมันขันไม่ขึ้นแล้วนะครับตัวเกลียวอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นพลาสติกนะครับเวลาไขอย่าไขแน่นนะครับ ให้พอตึงมือนิดๆไม่งั้น ตัวที่เป็น ตัวเมียนะครับที่อยู่กับเครื่องเนี่ยมันจะเสียง่าย เนี่ยน็อต ดังนั้นเราก็ยกหัวพิมพ์ขึ้นมานะครับ ออกมาอย่างจานโจ
คีมดึงเลย
ติดอะไรนะ เนี่ยจะมีล็อกนิดๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็ต้องเช็ดทำสะอาดตัวหมึกให้หมดด้วยนะครับ เนี่ยระวังมันไหลเข้าไป จากการก็คือเราเอาออกมาแบบไหนก็ใส่ไปแบบนั้นนะครับ นี่หมึกมันจะเลอะเยอะมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เช็คตัวกันฟิล์มหรือกระดาษเวลาปริ้นนั่นเองนะครับ ที่ทำให้เราต้องแปะ หัวแผ่นนั่นเองนะครับ เช็ดให้หมดนะครับถ้าไม่หมดเดี๋ยวงานจะเพิ่ม ผมกำลังตรวจเช็คดูว่าตรงไหนมันเลอะบ้างนะครับ แล้วเราก็ดึงตัวสายแพรนะครับออกตรงๆ เนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ดึงออก ตรงๆนะครับ หัวจะคล้ายๆตัว DX11 นะครับ เราก็ทำสะอาดตัวสายแพรก่อนนะครับ เอาให้ชัวร์นะครับว่าไม่เหลือคราบหมึกแล้วนะครับ จับไปนะครับอย่าถูอย่างนี้เดี๋ยวตัวพินมันหลุดนะครับ แค่เอาแนบไปแล้วก็จับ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  เขาก็มีตัวกันตัวหมึกหกลงไปนะครับเนี่ยตัวดำๆเนี่ย ในระดับหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยจากนั้นเราก็ เอาหัวใหม่นะอันนี้เป็นหัวแท้นะครับ ศูนย์ นะครับ ปึ๊บนะก็จะมีคราบน้ำยาแดงๆนี่ นะครับเป็นหัวเดือน467นะครับ วันที่19เดือน467นะแล้วก็จับใส่แพรเข้าไปนะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้วก็เอียงใส่อันนี้ก่อน อาจจะไม่ทะมัดทะแมงนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่เคยรื้อนะครับตั้งแต่ขายเครื่องไปจะปีแล้วยังไม่เจอหัวเสีย ก็เสียบเข้าไปนะครับเช็ดพินให้ดีก่อนนะครับ เดี๋ยวงานจะเพิ่ม แล้วเราก็เสียบเข้าไป ยังไม่เข้านะแต่ผมไม่ถนัด จะเปลี่ยนแถบ เดี๋ยวก่อนนะครับยังไม่เข้า ไม่ถนัดจันโจ้
ถูกข้างครับพี่
ถูกดิมันจะลงงี้อ่ะ ถ้าผิดข้างก็ยังไม่เคยรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับก็เสร็จแล้วนะครับดูพิมพ์มันเข้าไปหรือเปล่านะครับ ก็จะใส่ยากนิดนึงเพราะว่าตัวสีฟ้ามันน้อยนะครับ ตัวนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้ทำท่าไปก่อนนะแล้วเราค่อยใส่เผื่อใส่ผิด นะจะอยู่อย่างนี้นะครับ จับให้มั่นนะครับแล้วก็ยัดเข้าไป แค่นี้นะครับเสร็จแล้ว ทั้งสองข้างนะครับเล็งดูให้ดีว่าเข้าแบบที่เราต้องการหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเขี้ยวมันเข้าไม่สมบูรณ์แล้วมันจะเสียนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปใหม่ ดูให้ลงล็อกนะครับ นะมันจะลงล็อกของเขาเราก็เอาน็อตตัวหัวพิมพ์มาใส่ ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับขันให้ครบ4ตัวก่อนมันจะได้ไม่เอียง เอาเข้าให้ครบ4ตัวก่อน ถ้าเราไปแน่นข้างนึงมันอาจจะกระดกแล้วมันทำให้เอียงนะครับ ก็ถ้าคิดว่าทำไม่ได้นะครับก็แนะนำให้ส่งร้านนะครับ น็อตมันจะตัวเล็กกว่าอันอื่นนะครับอย่าใส่ผิดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรูจะเสีย ช่องจะเสียตัวเมียจะเสีย ตัวเมียเสียก็ต้องเปลี่ยนขาละเอียดใหม่ตัวที่รองนะครับใหม่ งานก็จะเพิ่มไปอีกข้อหนึ่งครับช็อตหนึ่งต้องรื้อเครื่อง พอครบปุ๊บก็ใส่ขันไล่ให้แน่นนะครับแค่พอตึงพอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ตัวเมียเกลียวเสียนะครับก็จะ งานเข้าแล้วครับอันนี้ ถ้าเราลองขยับดูนะมันจะต้องตึง คือต้องขยับไปได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกต้องตึงเลยลูกค้าจะงงว่าอะไรตึงๆจากนั้นเราก็ใส่ตลับนะครับไล่ใส่ไป ดูสีนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าอันไหนอยู่สีไหนเราก็ดูอันเดิม ซ้ายมือนี่น่าจะเป็นสีดำ สีดำแต่ผมใส่ตัวสีขาวก่อนดีกว่า จะใส่สีไหนกันก่อนก็ได้นะครับถ้าเราถนัด อ๋ออันนั้นมันอยู่ริมนี้สุดใช่ไหม งั้นใส่ทีหลัง อันนี้ก็ดูหลุดแล้วก็ต้องใส่เข้าไปใหม่นะครับตัวเหล็ก จิ้มเข้าไปนะครับ เอานี้ให้มันลงมันจะอยู่ใต้เหล็ก ใต้พลาสติกนะครับเอาลงก่อนแล้วค่อยขยับเอาลง แล้วก็กดหัวมันหน่อยนึง นะครับเอาขาตั้งมาใส่มันจะได้ไม่เฟรมมันจะได้ไม่ค่อยขยับดูไม่ปวดตานะครับ แล้วก็ล็อกน็อตนะครับ ด้านบนนะครับ น่าจะมองเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมไป ก็ถ้าเทียบกับรุ่นอย่าง L1800 เนี่ย L1800 จะง่ายกว่าเยอะนะครับ ตัวนี้จะยากหน่อยมันจะมีล็อก จะคล้ายๆพวก Canon ที่เป็นตลับกับหัวพิมพ์แยกกันนะครับ ปกติผมถ้าเป็นผมจะใส่แบบแน่นไปเลยนะครับแต่อาจารย์โจ้เขาบอกว่ามาแก้ทีหลังได้ ตัวถ้าด้านนี้นอกจากเราจะระวัง หมึกหกไปโดนหัวแล้วต้องระวังหมึกหกไปโดนตัว เซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆใส่ไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับเอาให้มันชัวร์ๆเพราะว่าถ้าเราใส่ไม่แน่นหรือไม่สนิทเนี่ยเดี๋ยวเวลาเรา โหลดหมึกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเลอะออกข้างๆนะครับ พยายามอย่าไปยุ่งโดยโดนตัวเดือยมันตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะหักเราพอหักเราต้องเปลี่ยนตลับใหม่ บางทีเราต้องใช้ตัวไขควงกดข้างหน้าเพื่อให้มันงุ้มนะครับ ตัวเหล็กมันจะงุ้มเข้าไปเข้าช่องนี้นั่นเอง เพื่อให้แน่นนะเป็นเหล็กเป็นตัวกดตลับให้แนบกับหัวนะครับเพื่อไม่ให้หมึกมันออกมาที่ตัว ข้างๆนี้ครับ แล้วก็ถอดมานะโจ้เฮ้ยก็ถือว่าเปลืองอยู่นะ <laughs> นะค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะครับคือคลิปนี้เพราะเราไม่ได้ตัดเลย แล้วเราก็ขันนะครับให้แน่น ลองขยับดูนะครับมันจะต้องไม่ยกไม่ออกนะ เมื่อแน่นแล้วนะครับเราก็ใส่ตัวสายเข้าไปนะครับ คืออย่างที่บอกว่าเราถอดออกมานะครับเป็นแบบไหนเราก็ใส่กลับไปแบบนั้นนะครับ ถ้าเราวางสายไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวพอเราลองปริ้นมันจะดังนะครับ เนี่ยครับตรงไหนมันเลอะก็เช็ด ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดมือเราแล้วจะไปโดนอย่างอื่นนะครับ ไปได้ที่แล้วนะครับแล้วก็จัดเรียงสายเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับอย่าลืมใส่น็อต2ตัวนะครับแล้วก็สปริง1อัน ค่อยๆไล่ใส่ไปนะครับถ้าเรามีเมจิกอะไรพวกนี้เราจะ mark ไว้ก่อนนะครับพวกปากกาเคมีนะครับ mark เส้นไว้ก่อนว่า ขีดเส้นตรงนี้มันอยู่กับเดือยตรงนี้อะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่เกิดเสียงดังถ้าเราถอดออกมานะครับ มันก็จะเหมือนตัวพวก L1800 อะไรพวกนี้นะครับรุ่นเก่าที่เวลาเราใส่สายกลับไปแล้วมันมีเสียงดังตีเครื่องนะครับเนื่องจากเราใส่ไม่ตรงล็อกเดิม เราก็มาแก้ตรงที่เราใส่สายได้นะครับ ปกติมันจะมีฝาดำๆปิดอยู่อีกทีนึงนะครับแต่ว่าเนี้ยลูกค้าไปซ่อมแล้วไม่มีมานะครับ เพื่อที่จะมากดในชุดนี้นะครับชุดนี้ก็เป็นตัวล็อกสายไม่ให้หมึกไหลนั่นเองนะครับ เลื่อนมาหน่อย จากนั้นเราก็ปิดไอ้ตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับเทสได้เลยนะครับ ก็ใส่สปริงก่อนนะครับก็นะครับมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับไม่สะดวกส่งเครื่องมานะครับหรืออยากเปลี่ยนลองเปลี่ยนหัวเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่า สาเหตุหัวใจสำคัญหลักๆก็เราลองโทษทีครับลิ้นจะพันกันนะครับเราต้องระวังหมึกหกไปที่ตัวหัวพิมพ์กับสายแพรนั่นเองนะครับก็ติดขัดด้านใดนะครับก็ add ไลน์ @fixink สอบถามได้นะครับหรือถ้าคิดว่ามันยุ่งยากนะครับก็ให้ร้านทำจะดีกว่านะครับสวัสดีครับ